อันนี้เฮาก็สิหมกปลาซิวเนาะจ้าเนาะ หมกปลาซิวกับปลากระเดิด เฮาก็บ่ใส่หยังหลายค่ะ ใส่แต่เกลือ
หอมอะไร
จ้า เฮาก็สิใส่ผักอีตู่จ้า หอมๆ หมก
แต่ถ้าเราโทรนะมึงบอกว่าจักมันไปใส่วิธีละโทรศัพท์ว่า
หมกปลาขาวน้อยกับปลาซิวนะจ้า อันนี้หมกปลาซิวของ SawEsanBanthung ค่ะ ที่หากินง่ายๆ หากินง่ายๆ ปลาซิวยามฝนมาค่ะ ฝนมาเขาก็ได้กินแล้วค่ะ น้ำมา
เอาไปเฮ็ดผู้เดียวก็บ่ไป ไปบ่ตองมันหมกคือมันโต คือหมกใหญ่แท้ พวกมันก็สุกกว่าเหรอ เบิดแล้วไปเอา ห่าง
หมกใหญ่แบ่งเป็นสองหมกเลยยาย
แบ่งเอาเลย เดี๋ยวมันไปทั้งตะเล่า
เอาไปไข่แล้ว
แล้วก็เรียกไข่
อันนี้ก็หมกปลาซิวของสูตร SawEsanBanthung นะคะ หมกปลาซิวใบข้าวฮ้อนๆ จ้ะ โอ้ย หอมผักอีตู่หลายค่ะ มีกุ้งพร้อม นี่คืออาหารของคนอีสานนะคะ ที่กินกันง่ายๆ ใบข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะ แซ่บหลายเด้อค่ะ ใบปลาซิวคำข้าวฮ้อนๆ ค่ะ กับข้าวเหนียวค่ะ จ้า อันนี้ก็ใบปลาซิวเนาะค่ะเนาะ กับข้าวเหนียวค่ะ